โหแล้วโหแล้วครับ อ้าว
เปลี่ยนคนได้ไหมเนี่ย
<laughs>
ไม่มีใครช่วยเลยเหรอ
เออ
ไอ้เกือมาดิ
มาหน้าเลยมาหน้าเลย อ๋อได้ได้
มันมาเกียร์แล้ว
มาแล้วครับมาแล้ว เจ้าบ่าวเต้นมาเลยจ้า เขาเต้นเก่งขนาดนี้ ระหว่างที่รับเรา
อันนี้ใหม่ล่าสุดแล้ว ใครมาทำอะไร มาทำอะไรกันเนาะวัน
วันนี้เลิกงามยามดีนะครับก็ พา น้องเอ็มนะครับมาสู่ขอ น้องปา ครับ
มีไหมมีคนชื่อปาล์มด้วย
มีไหมชื่อปาล์มมีไหม อ๋อไม่มีเหรอ
ไม่มีทำยังไงดี นะครับ
ต้องถอดไหมออก
ตกลงมีไหมคนชื่อปาล์ม
ไม่รู้
มีหรือเปล่า
มีน่าจะมีนะหลานเราเองไง
โอ้โห
น่าจะใช่
ไอ้ปาล์มคน ด้วน
<laughs> คนที่สวยๆอ่ะ
คนที่สวยคนที่สวย
ของบ้านเราไง สวยสุดของบ้านเราไง
คนที่สวยที่สุดของบ้านเราใช่ไหม
ให้ไหม
อ้วนก็รักครับอ้วนก็รัก
มาขอมาขอ
ค่ะงั้นก็วันนี้เลิกงามยามดีนะคะทางเราก็ยินดีมากเลยนะคะก็ เรียนเชิญเลยนะคะ
<laughs>
ตามมาเลย
อ๋อด่านแรกด่านแรกด่านแรกไปแล้ว
ขอเพื่อนเจ้าบ่าวคนหนึ่งครับขอเพื่อนเจ้าบ่าวคนหนึ่งมาถือพานให้หน่อยแล้ว
เพื่อนเจ้าบ่าวมา
เอ๊มาเอ๊มา เอ๊ถือพานให้เอ็ม
ขอไม้หน่อยครับท่านเจ้าแก่ครับขอไม้ให้เจ้าบ่าวหน่อยครับโอเค แล้วก็เดี๋ยวซองขอรบกวนให้เป็นเจ้าบ่าวใส่ให้เองนะครับโอเค
ให้เจ้าบ่าวให้
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เข้าไม่ได้เหรอ
ไม่ได้จ้าเธอมาอะไร
อยากเข้าแล้วอ่ะ
ไม่ได้ อยู่ดีๆเดินมาบ้านคนอื่นมาขอเข้าเฉยๆนี่ไม่ได้นะ เธอรู้ไหมที่นี่ที่ไหน
ที่ไหนครับ
เธอมาอยู่ไหนเดี๋ยวนี้น่ะ
ที่ไหน
อยู่ที่ไหนจานเปลเอาอยู่เมืองสกลเดี๋ยวเธอ มาเมืองสกลก็ต้องว่องย่อเมืองสกลได้แบบนี้ค่ะเออสิมาเป็นเขยเมืองสกลเนาะเออ เออสิมาปากไทยก็ได้ได้เออ ก็ได้อยู่บ่ย่อเมืองสกล
เข้าอีสานเหรอ
ไม่ใช่อีสานภาษายอสิ
ภาษาอะไรนะ
ภาษายอ
คือภาษาอะไรภาษายอ สอน
เอาสักคำหนึ่งปาไม่ได้สอนเหรอจริงๆแล้วเจ้าบ่าวต้องสอน
คำว่า
ระเบิดอะระเบิด
ระเบิดระเบิด
เออระเบิด
รักปาล์มระเบิด
รักปาล์มระเบิด
รักปาล์มระเบิด เพื่อนเจ้าบ่าว
ค่ะ สวัสดีค่ะ มาทำอะไรคะวันนี้
มาหาน้องปาล์มครับ
อ๋อ แล้วเราจะรับปาล์มไปทำอะไรคะ
แต่งงานครับ
โอ้ แข็งแรงพอหรือเปล่าที่จะดูแลปาล์ม
จับมาเลย
เราอ่ะ
จับมา
มาคนเดียวเหรอแล้ว
มาหาเพื่อนครับ
งั้นให้เพื่อนมาด้วยสิคะ
เพื่อนเพื่อนเพื่อนนะ
นี่สองคนนี้นี่สองคนนี้ไง
อ่า
ไหวไหมครับ
งั้นโชว์ความแข็งแรง
ไหวไหมครับ
squat แล้วกันค่ะ10 ที squat แบบต่ำๆเลย
สควอต10 ที
<laughs> อ่ะเจ้าบ่าวสองทีพอให้เพื่อนเจ้าบ่าวทำแทน
อ้าวหนึ่ง
เออ
หนึ่งสองสาม
จ้ะ
หนึ่ง สอง สาม
โอ้
เออ
โอเค พอแล้วค่ะแข็งแรงสุดๆแล้วพอไป
พอแล้วครับพอแล้ว
ขอบคุณค่ะ
เอา เมื่อกี้โชว์ความแข็งแรงแล้วใช่ไหม อันนี้ก็อยากให้แข็งแรงเพิ่มขึ้นไปอีก
ดูเหงื่อบนหน้าก่อน
แล้วเจ้าสาวก็เหงื่อเต็มเลย อ่ะให้ทำอะไรคะ
เราจะให้ซิทอัพค่ะ เมื่อกี้กี่ทีแล้วนะคะ
สาม
10อันนี้ไปอีก10ค่ะ แต่ขอเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวนะคะ
เพื่อนเจ้าบ่าว
เอาเพื่อนเจ้าบ่าวเพื่อนเจ้าบ่าว
เพื่อนเจ้าบ่าวสักแบบสองสามคนก็ได้ค่ะ10 ทีค่ะ วิดพื้นอ่ะวิดพื้น อ่ะวิดพื้นวิดพื้นวิดพื้น
วิดพื้น10 ทีครับ เร็ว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 
เอาเร็วเร็ว
นับด้วยนับด้วย
ที่พร้อมกัน
อ่ะนับด้วยนับด้วย
อ่ะ
ไปไปหนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด วิดพื้นหรือทำอะไรครับ โอเคไหมผ่านไหม
เมื่อกี้ซ้อมเรียบร้อยเดี๋ยวรอบจริงแล้วค่ะ
เอาจริงเอาจริง
เฮ้ย
ล้อเล่นล้อเล่น
สองไม้สอง
เรียบร้อยค่ะแล้วค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเหนื่อยแล้ว
มาแต่ใส่ค่ะ
กทมครับ
สิไปใส่ค่ะ
สกลนคร
พอย่อได้บ่
เมายอได้บอ
ไม่ได้
ระเบิดระเบิด
รักปาล์มเด้อ
ทราบว่าเพื่อนเจ้าบ่าวเนี่ยหาสักสาม top สามมาได้ไหมคะใช่
สาม
แว่นนะแว่นแว่น
ตัว top
ตัว top ตัว top
ตัว top ตัว top มา
เจนมาเจนเฮ้ยอย่าหลบสิอย่าหลบคุณโดนอยู่แล้ว คุณไม่รอดหรอกออกมาออกมา
ไม่ต้องเขินอายหรอกค่ะ
คือมา
โอเค
บางสันบางสันบางสัน
เน่
มาถึงบ้านถึงเมืองสกลนครแล้วมันเป็นเมืองม้วน อยากเห็น ระดับความเอวของเพื่อนเจ้าบ่าว
โอ้
เอว skill เอว
ต้องพลิ้ว
ฟิว อาจจะบ่าวโชว์เจ้าบ่าวโชว์หนึ่งสองสามเอาเอาเอา เอา เอา แรงกว่านี้เอาอีกแรงกว่านี้ อย่าให้เสียหน้าคนกรุงเทพ เร็ว หนึ่ง คนนี้ มา 5 6 6 6 7 8ขอบคุณค่ะ
เอาด่านสุดท้ายยัง
ด่านสุดท้ายแล้วค่ะ
เอาด่านสุดท้าย
ไม่ไหวแล้วนะ
สวัสดีค่ะ เจ้าบ่าวเหงื่อแตกแล้วเนาะ
เป็นเจ้าบ่าวแทน
อ๋อต้องทั้งหมดนะคะ
ทั้งหมดเลยเหรอทั้งหมดทั้งหมดนะออกมา
ทั้งหมดเลยค่ะ ทุกคนเลยค่ะทุกคน
ทุกคนเลยทุกคนเลยมา
เมื่อสักครู่นี้ทดสอบความอ่อนไหวของเอวใช่ไหมคะ ทีนี้จะทดสอบความคงทนของเอวเนาะ เราจะให้ทำอะไรดีคะ ลอดสะพาน ลอดสะพานเนาะระดับไหนดีคะคุณโอ๊คคะ
แค่นั้นแหละ
สูงๆก็ได้เนาะ
EL
โอเค เท่านี้เนาะ นำโดยใครดีคะให้เจ้าบ่าวคนสุดท้ายดีกว่า
เจ้าบ่าวเลยกันละกัน
อะไรนะคะ โอเค ได้ค่ะเชิญค่ะแล้วเจ้าบ่าวมาเลย ระดับความต่ำจะลดลงเรื่อยๆนะคะ คนสุดท้าย
ต่อคิวต่อคิวต่อคิว
เราจะเริ่มจากตรงนี้เนาะ เราจะลดลงเรื่อยๆนะคะ พร้อมแล้วมาเลยค่ะ ห้ามโดดนะ ห้ามโดนห้ามโดดนะคะ
เพื่อนด้านหลังช่วย
เดี๋ยวปัดเดี๋ยวโดนปัดห้ามโดดนะคะโอเค คนที่สองค่ะ ยังได้อยู่ ต่อไปค่ะ เพื่อนเจ้าบ่าวนี่หัวเข่าเริ่มไม่ค่อยดีแล้วนะ รอดค่ะรอดค่ะรอดค่ะ ยังได้อยู่ยังได้อยู่นี่ ห้ามโดดนะคะ ห้ามโดดนะคะ เชิญค่ะนี่ เชิญค่ะเอาไว้ยังไงนี่คนสุดท้ายค่ะ โอ้โห